เล่นหัวนมผู้ชายยังไงให้ฟิน สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ ผมมีเรื่องราวสุดเซ็กซี่สยิวและว่าวิวมาฝากสาวๆของผมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะผมอยากให้สาวๆทำความรู้จักจากเจ้ากับเจ้าหัวนมนะฮะของผู้ชายนะฮะ เป็นที่รู้กันดีว่าผู้หญิงเนี่ยจะไวต่อความรู้สึก sensitive อ่อนไหวมากๆ เวลาที่ถูกผู้ชายจูบหรือดูดบริเวณหัวนมใช่ไหมครับ ผมจะบอกเลยว่าผู้ชายส่วนใหญ่ก็เช่นเดียวกัน ที่ใช้คำว่าส่วนใหญ่เพราะว่ามันไม่100%ผมเคยสอนสาวๆไปแล้ว แล้วมีสาวๆบางคนบอกว่าอุ้ยแฟนไม่เห็นเสียวเลยค่ะ แฟนไม่เห็นรู้สึกเลยค่ะ แฟนบอกว่าจั๊กจี้อะแปลว่าผู้ชายคนนั้นไม่ชอบ คุณก็ไม่ต้องทำแต่ถ้าเขาชอบแล้วเขาชอบมากๆเนี่ยบางครั้งนะครับผมจะบอกเลยว่าการที่คุณเล่นบริเวณหัวนมเขาอย่างถูกวิธีเนี่ยสามารถทำให้ผู้ชายเสียวมากๆ หรือทำให้ผู้ชายถึงจุดสุดยอดได้ง่ายขึ้นเลยนะฮะในกรณีที่ถ้าคุณไปเจอผู้ชายหรือแฟนคุณที่เสร็จยากไม่ค่อยเสร็จเสร็จช้าเนี่ยแล้วคุณอยากให้เขาเสร็จเร็วขึ้นเนี่ยคุณสามารถกระตุ้นบริเวณหัวนมเขาได้ จะทำให้ผู้ชายเสร็จได้ง่ายขึ้น วิธีการ test ก็คือขณะที่กำลังกอดจูบเล้าโลมกันอยู่ หรือมีเพศสัมพันธ์กันอยู่เนี่ยคุณสามารถลองใช้ลิ้นไปเลียแตะที่บริเวณหัวนม หรือใช้ริมฝีปากดูดหัวนมเขาดูก็ได้นะฮะถ้าเขาเสียวเขาจะร้องคราง หรือถ้าเขาเสียวน้องเคเขาจะแข็งตัวชูชันมากขึ้นกว่าเดิม อันนี้เป็นวิธีการ test ง่ายๆ ถ้าคนที่โดนแล้วเสียว พอโดนปุ๊บหัวนมเขาจะตั้งสู้คุณเลยนะฮะมันจะตั้งขึ้นมาเหมือนผู้หญิงเลยนะครับแล้วน้องเคเขาก็จะแข็งตัวขึ้นมากกว่าเดิม แล้วตัวเขาก็จะร้องครางออกมา หรือบางคนบอกว่าเสียวออกมาเลยนะฮะผู้ชายบางคนเก็บความรู้สึกไม่เก่งเหมือนผู้หญิง เสียวก็บอกว่าเสียว ชอบก็บอกว่าชอบนะครับดังนั้นลอง test ดูก่อน ถ้าเขาชอบแล้วค่อยทำต่อไปในลำดับต่อๆไป วันนี้ผมมีเคล็ดลับมาฝากสาวๆกันให้สาวๆได้ลองเอาไปเล่นดูอยู่ 3 หัวข้อนะฮะแบบแรกคือการที่คุณใช้นิ้วของคุณ อันนี้ไว้เวลาที่เล้าโลมกันนะฮะเวลากอดจูบกันอยู่แล้วคุณอยากบิ้วให้เขามีอารมณ์มากๆ ให้เขาตื่นตัวมากๆเนี่ยคุณใช้บริเวณอุ้งนิ้วเนี่ยนิ้วชี้กับนิ้วโป้งเนี่ยฮะทำลักษณะอย่างเงี้ยเหมือนกับจูนนะครับสมมตินิ้วมือข้างนี้ผมเป็นหัวนมและอันนี้เป็นนิ้วของคุณนะฮะคุณจับไปเบาๆ แล้วคุณก็ถูไถไปมาอย่างเงี้ยนะฮะทำอย่างเงี้ยเหมือนจูนอะเหมือนเวลาคุณจูนเปลี่ยนช่องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะขยี้เบาๆนะครับแล้วถ้าเขาร้องครางออกมาเนี่ยแปลว่าเขาเสียวนะฮะแล้วลองเพิ่มน้ำหนักดูหน่อย ให้มันแรงขึ้น บางคนชอบแรงๆบางคนมีความเป็นมาโซคิสชอบเจ็บนิดๆชอบความรุนแรงนิดๆการที่คุณบีบขยี้แรงนิดนึงก็จะทำให้เขาเสียวมากขึ้นกว่าเดิมนะครับหรือบางคนนะฮะผมเคยได้ยินมาสาวๆมาเล่าให้ฟังบอกบางคนชอบให้ผู้หญิงเอาเล็บเขี่ยๆหรือเอาเล็บจิกเบาๆแล้วเขาก็จะเกิดความเสียวหรือเกิดความตื่นเต้นมากขึ้นนะฮะอันนี้คือแบบที่1ง่ายๆ ใช้ในการกอดจูบเล้าโลมแล้วคุณใช้มือไปเล่นนิ้วมือไปเล่นกับเขานะฮะแบบที่2คือ ใช้ริมฝีปากและลิ้นนะครับ อันนี้จะกระตุ้นความรู้สึกได้ดีมากๆนะครับ เวลาคุณดูดใช้ริมฝีปากดูดนมเขาเนี่ยบางทีอาจจะเม้มปากได้ เม้มปากเหมือนมันเคี้ยว มันก็จะทำให้คนที่ชอบให้อีกฝ่ายหนึ่งเล่นหัวนมเนี่ยเสียวมากขึ้นนะครับ หรือใช้ลิ้นเลียๆเหมือนเลียไอศครีมนะฮะ เลียดุนไปดุนมาเลียขึ้นเลียลง ก็จะทำให้ผู้ชายเกิดความตื่นเต้นได้ ถ้าเขาเป็นคนที่ชอบที่ถูกสัมผัสหัวนม อันสุดท้ายคือใช้อุปกรณ์ช่วยใช้เครื่องมือช่วย อันนี้ผมชอบมาก ผมเคยโดนมากับตัวแล้วผมเคยเอาไปใช้กับสาวๆด้วยเหมือนกันผู้หญิงก็ชอบผู้ชายก็ชอบคือบางทีเราอมน้ำแข็งก้อนเล็กๆไว้ในปากนะครับแล้วเราก็ในช่องปากเราเกิดความเย็นเนี่ยลิ้นเราเย็นริมฝีปากเราเย็นเนี่ยแล้วเอาปากเย็นๆของเราเนี่ยไปจูบหรือไปเลียเบาๆบริเวณหัวนมของอีกฝ่ายหนึ่งจะทำให้เขารู้สึกตื่นเต้น แล้วก็รู้สึกสยิวมากขึ้นกว่าเดิมเคล็ดลับเหล่านี้นะฮะเป็นเคล็ดลับที่บางคนบอกว่าแปลกจัง ผมมีแปลกกว่านี้อีกนะครับมีสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Best Secret Western Style หรือที่สาวๆเรียกกันว่า Best Secret สายฝอนะฮะคอร์สนี้นะฮะผมจะคัดกรองเอาวิธีการเทคนิคที่ตื่นเต้นที่สนุกสนุกของตะวันตกนะครับแบบอเมริกันแบบยุโรปเนี่ยนะครับมาใส่อยู่ในคอร์สนี้นะครับสาวๆคนไหนที่แบบไอเดียไม่ค่อยมีไม่รู้จักวิธีสร้างความตื่นเต้นในการมีเพศสัมพันธ์ หรืออยากให้เซ็กของคุณกับแฟนเนี่ยตื่นเต้นขึ้นไม่น่าเบื่อเร่าร้อนขึ้นเนี่ยนะฮะมาเรียนได้ในคอร์ส Best Secret สายฝอมีเทคนิคมากมายเลยรวมไปถึงเนี่ยวิธีการที่แบบปิดตาเล่น BDSM เล่น masochist เล่นซาดิสแบบเบาๆนะฮะเล่นยังไงให้มันมากระตุ้นอารมณ์รักของเราให้มัน happy มากกว่าเดิม สนใจดูจบแล้วทักมาที่ Line @trainervic ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับหรือใครอยากปรึกษาสาวๆด้วยกันผมมีกลุ่มลับที่ชื่อว่า Secret Room Plus นะครับก็ทักมาที่ Line @trainervic นี้ได้เช่นเดียวกันนะฮะถ้าเป็นกลุ่มลับนั้นจะมีค่าเข้า 200 บาท แต่ถ้าเป็นคอร์สออนไลน์มาสอบถามราคา สอบถามโปรโมชั่นได้กับผมโดยตรงตลอด 24 ชั่วโมงนะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วเจอกันครับ